สวัสดีครับ ตอนนี้บริษัทขับเคลื่อนสองล้อตะพามผสม รถรุ่นพิเศษ ใหม่ Bicycle All New สองพันยี่สิบสอง รถถีบสองเท้าประหยัดพลังงาน หมดปัญหาน้ำมันแพง ลดมลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีคนบอกว่าน้ำมันแพงให้เดินเอาแต่เราจะไม่เดิน เพราะเรามี Bicycle All New เพิ่มความทันสมัยด้วย สีสัน นิมเกตสี ส่วนตะกร้า มีที่ใส่ของมากมายระบายอากาศ เวลา ตกล่อง ของของตะฟุ้งออกตามปล่องใส่ได้ทุกอย่างยกเว้นใส่ไต ตะตรงมองข้างแบบใส เมื่อมีล้นมาข้างหลัง ให้เสียงตามองเอาเอง ที่จับถนัดมือคัตเตอร์สร้างโค้งเรา ต้องไม่โค้งตาม ระบบเบรกของเรา ลูซี่กันหัวและต้นไม้แต่คุณไม่ต้องกังวล เพราะเรามีถุง ลมวินานา เพิ่มความ ตื่นเต้นทุกเส้นสาก เส้นเบรก เบรกธรรมตาก เอ็นตรงปลามือสอง ซึ่ง เส้นสาขาเราต้องมีเส้นใหม่เปลี่ยน เบาะนุ่มสบายสมตาขี้ริ้วและขี้เลื่อย เมื่อนั่งไปสักพักจะรู้สึกคันอยากเพราะเบาะขึ้นลา เบาะหลัง ธรรมตากเล่นคุณภาพใสดี ถ้ามันหนีบดาก ต้องหาผ้า มาลองเอาเอง มีประสบการณ์อยู่สองสถนน มากกว่าหกสิบปี สามารถวิ่งบนขี้หินขี้ตมขี้ดิน หรือไปเขียนงัวหรือไปเก็บเห็ดต้องไม่ใช่ปัญหา หรือระบบโซ่เลื่อนไหลให้หล่อน้ำมัน ทุกหนึ่งนาที คัดโซ่ตกแสดงว่าน้ำมัน ได้ทำงานเต็มที่แล้ว ขาตั้งแบบออกมาเป็นพิเศษถ้ามัน ลอย มันสามารถ สร้างออกเหล็กให้ได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Bicycle All New สองพันยี่สิบสอง ซื้อตับวันเราวันนี้ บริการส่งฟรีครึ่งทาง และเรานั้นแถมเสื้อหนังวัวฟรี เพื่อ เกิดอุบัติเหตุ ถ้าอยากมีรถก็คิดถึงเรานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวบ้านๆนะ